สวัสดีครับ อ่า ตอนนี้อยู่ที่ไหน
อ๋อ นี่ถ่ายวิดีโอเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อตอนนี้สวัสดีค่ะ วันนี้ สิบหก มีนา ปี สองพันเก้า มาเที่ยวภูเก็ตกันนะคะ แล้วตอนนี้กำลังเดินกัน
มาใครไม่ทราบครับ
มากับคุณอาทิตย์นะคะ มากับคุณวิทยา คุณอัชราพร
ผมวิทยาโบกมือให้เพื่อโบกมือให้ท่านผู้ชมหน่อยครับ
ได้
อ่าคุณอัชรา ตอนนี้อยู่ที่ไหนครับ
ตอนนี้อยู่ที่ร้าน สตาร์บัคค่ะร้านชงแก้ว
อ๋อครับ
สตาร์บัคครีเอทีฟ
เออ โอเคครับที่
ปาตองบี
ป่าตองบีชครับ แล้ว เดี๋ยว อ่าเที่ยวมาเป็นไงบ้างอ๋อโอเคครับเพิ่งช้อปปิ้งมา โอเคโอเคเอ่อเอ่อไม่ทราบไปเที่ยวมาไหนมาเที่ยวที่ไหนมาบ้างครับ
เอ๊ะเราไปไหนมาบ้างคะเนี่ย ไปกินน่ะ
ว่าเราไปทั่วนะ
เราไปกินทูเชฟ เราไปว่ายน้ำที่กะลนบีช
เพราะเราเช่ารถไงเราไปทั่วเลย
ครับ
แล้วเราก็ไปกินก๋วยเตี๋ยวฮกเกี้ยน
ก๋วยเตี๋ยวแปดร้อย
เราไปกินบะหมี่แปดร้อยชามละห้าสิบ
ครับ
แล้วเราก็ไปกินขนมจีนแม่ติ่ง
ครับห้าสิบก็ผมว่าก็อร่อยนะฮะ อ่าคนนี้คนนี้
ให้คนนี้พูดว่า
ไม่อร่อย <laughs> อ๋ออร่อยแต่อะไรนะฮะอะไรอะไรนะอะไรของคุณนะฮะ
ทองพับทองพับ
ทองพับโอเคครับ
แต่เราพับขนมดันอร่อยแล้วถูกนะ
ถูกมาก
อ๋อ ขนมถูกเกินไปก๋วยเตี๋ยวแพงเกินไปเสือกอยู่ในร้านเดียวกัน
ไม่หรอก ไอ้ก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเราก็ยังไม่อยากจะ complain เขาแต่ยังว่าหมูสะเต๊ะเนี่ยเราไม้ละห้าบาทมันแพงนะ
ใช่
มันมันมันน้อยเกิน
ใช่ มันมันไม่ได้ process อะไรยังไงนะไปห้าบาทอะไรอย่างเงี้ย
คิดว่าเราควรจะร้องเรียนไปทางเทศบาลภูเก็ตไหมฮะ
ปกบ
<laughs> อ๋อแปะอะไรนะแปะอะไรนะแปะหวดเหรอแปะอะไรวะ
แป๊ะเถว
แปะเคลแปะ
แป๊ะเถวแป๊ะเถว
โอเคครับ
มีหน้ามาบอกว่ามีสามสาขาอีก
เธอเลยมั่นใจมั่นใจ
โอเคครับ
แต่ก็โอนะมาเที่ยว
อ๋อครับ คิดว่าประทับใจอะไรที่สุดครับ
เอาแล้วก็ไปเขารังก็สนุกดีเขารังก็ไปกินข้าวเหนียวทุเรียน
อ๋อครับร้อนดีฮะ ผมว่าร้อนฮะ
เอาสุดท้ายก็ไม่ร้อนมากนะ
ชอบบรรยากาศดินเนอร์เมื่อวานเนี่ย
บรรยากาศดินเนอร์เมื่อวาน
แล้วก็ร้านซูเชฟก็ดีมากร้านซูเชฟก็ดีมากโอ้กินกัน
ครับครับ ครับ
สองเซตเมนูพร้อมกันหนึ่งสเต็ก แล้วก็ทั้งเหล้าทั้งค็อกเทล
เมาเลย
ทั้งน้ำผลไม้ อร่อย happy
ครับที่พักอะครับที่พัก
ใช่ไหมก็โอเค
โอ้
พักที่ไหนฮะ
เอ่อฟังที่ Secret Cliff สนุกมากก็มดมดกับลูกชายขอป้าได้มาเที่ยวด้วย
ครับ
มานอนด้วยกันคืนแรก
เออ
ก็คิดว่าก่อนก่อนกลับจะไปทานอาหารที่ไหนฮะ
อันกลับก็เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะร้านแซมเหรอ Holiday Inn น่ะแต่แต่คิดว่าร้านมันคงจะต้องเปิดครัวดึกแน่เลยมันเป็นโรงแรม
ไม่หรอกก็ห้าโมงหกโมงก็เปิดแล้วมันร้านเมืองท่องเที่ยว
ไม่มีอีก choice หนึ่งเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราขับรถมุ่งหน้ากลับสนามบินระหว่างนี้เราเจอภัตตาคารตรงไหนเนี่ย
ก็อาจจะแถวแถวนี้แหละ เราก็ลอง
ที่น่าสนใจเราก็แวะได้เลย
คุณคุณอาจนะฮะมีความเห็นอะไรไหมฮะ
แต่ถ้าเราไม่เจอแล้วคะ
มีมี Thai food ก็ดีนะ
ตรงไหนที่ไหนฮะ
เป็น Thai cuisine
อ๋อ
อ๋อลืมบอกนี่เลย
เนี่ยนี่ก็ได้ซื้อเหมือนกัน
อ๋อครับครับเดี๋ยวเดี๋ยวซูมนะฮะซูมแหวนนะฮะซูมแหวน โอเคครับผม
นี่นี่
จะใส่กี่วันครับเนี่ย
นี่นี่
อ่า อ๋อโอ้โหดูคอคอฮะคอโอ้โห
ไฮโซไฮโซ
โอเคครับอ่าจบการสัมภาษณ์ช่วงนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ